อันนี้เห็นอีกแล้วต้นอันนี้นะพี่น้อง
โอ้โห
สาวภูผาบ่รู้ว่ามันคือต้นหยังเนาะ
คนเยอะมาก
รู้แต่ว่าต้นไม้ตกแต่งเนาะแต่ว่าบ่รู้ชื่อเนาะพี่น้อง เข้ามาทางในแฮ่งงาม
โอ้ลมแรง
คือในหนังเลยนะพี่น้องเนาะ แม่นบ่พี่น้อง สบายดีกราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวและทางฝั่งไทย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสองสาวลาวเซโน สองสาวลาวเซโนแต่ว่ามีคนเดียวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งมื้อนี้เนาะกะ สาวภูผากะหากะมาเฮ็ดคลิป ได้เนาะพี่น้องเนาะหากะฟื้นตัวเนาะหากะฟื้นตัวขึ้นมาเนาะหลังจากที่แบบว่าเป็นสักแล้วก็ เป็นเมื่อยหลายมื้อเติบเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่ง มื้อนี้ก็สามารถ มีแรงขึ้นเนาะสามารถกลับมาถ่ายคลิปได้เนาะบ่ได้เจอกันหลายมื้อเนาะพี่น้องเนาะพี่ FC คิดฮอดสาวภูผาอยู่บ่น้อหรือว่าลืมกันแล้วบ่อย่าฟ้าวลืมกันเด้อพี่น้องมื้อนี้สาวภูผาก็มาเฮ็ดคลิปแล้วเด้อต่อไปก็น่าจะเฮ็ดคลิปเป็นปกติแล้วเนาะซึ่งมื้อนี้เนาะสาวภูผาก็จะมาเฮ็ดคลิป reaction คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเป็นการ reaction ท่องเที่ยว เกี่ยวกับการท่องเที่ยวประเทศไทยเนาะก็คือคลิปนี้สาวภูผาสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยววัดอรุณเนาะพี่น้องเนาะซึ่งคลิปนี้เนาะสาวภูผาก็ได้นำมาจากช่องของบ่าวศูนย์เซโล Channel เนาะก็ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับหลายๆเด้อ ซึ่งสาวภูผาก็ได้ไป แอบดูคลิปมาแล้วเนาะพี่น้องโอ้โฮสาวภูผาเห็นแล้ว อึ้งเลยพี่น้องเนาะแล้วก็หาวด่องๆอยากไปเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันแบบสวยงามมากๆเลยเนาะพี่น้อง แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปเนาะก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลก์กดแชร์ให้สาวภูผาแหน่เด้อพี่น้องกดไลก์กดแชร์เพื่อให้สาวภูผามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ และสนับสนุนสาวลาวด้วยการบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเพื่อให้สาวภูผาเนาะได้มีรายได้มารักษาປິ່นปัวตนเองเนาะแล้วก็ ช่วยเหลือครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะซึ่งคลิปนี้ก็ สาวภูผาก็สิตาลอยๆนิดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เพราะว่ามันยังเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าเพื่อบ่เป็นการซักช้าเสียเวลาเนาะเราไปรับชมคลิปผ่านการ reaction จากช่องของบ่าวศูนย์กันเลยเนาะพี่น้องเนาะว่าวัดอรุณจะมีความสวยงามขนาดไหนเนาะซึ่งสาวภูผาก็ สิได้มารับชมเป็นครั้งแรกกับ PFC ทุกๆท่านเนาะเอาเป็นว่าเราไปรับชมพร้อมๆกันเลย
สบายดีสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์ก็อยู่ที่ วัดอรุณนั่นเองนะทุกคนซึ่งสำหรับคลิปนี้ศูนย์จะพาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศล่าสุดอยู่ที่วัดอรุณนั่นเอง
สบายดีบ่สู
ซึ่งมื้อนี้ก็จะเป็นมื้อที่ ฟ้าครึ้มๆนะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนั่นเอง เอาเป็นว่าเดี๋ยวศูนย์พาทุกคนชมภาพบรรยากาศล่าสุดนั่นเองนะซึ่งนักท่องเที่ยวเยอะมากๆทุกคนหลั่งไหลกันเข้ามาเที่ยววัดอรุณกันอย่างมากมายเลยทุกคนจะมา ส่วนใหญ่นะนักท่องเที่ยว ต่างประเทศนะเขาจะมัก ใส่ ชุดไทยนะทุกคน ตรงนี้น่าจะเป็นร้านเปิดใหม่นะทุกคนศูนย์เพิ่งเห็นนะเป็นคาเฟ่นั่นเอง แล้วก็จะมี ที่ให้นั่งนะทุกคนแบบนี้เป็นหินนะ
คนก็แบบหลายเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นหินโอ้โหสวยงามมาก เดี๋ยวเราเดินชมภาพบรรยากาศอยู่ที่วัดอรุณกันแบบ ตรงนั้นก็จะเป็นท่าเรือ
เดินหญ้าหั้นนะงามอีหลีพี่น้อง วัดอรุณเนาะพี่น้องเนาะ
วันนี้ท้องฟ้า มืดครึ้มนะทุกคนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ฝนเหมือนจะตกยังไงอย่างนั้นนะแต่ไม่เป็นไรนะศูนย์ก็จะพาชมนักท่องเที่ยวกันแล้วกันนะทุกคนนักท่องเที่ยวเยอะมาก
คักเนาะมานั่งเพิ่นก็เป็นแบบหินเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหิน
โหลมแรงมากทุกคน ลมฝนมาแล้วนักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลกันมาเที่ยว
เสร็จแล้วเนาะพี่น้อง
แบบ ไม่หยุดเลยทุกคน ตามทุกคนเห็นเลยนะคนเยอะมาก
ฝนสิตกค่ำ
เดี๋ยวศูนย์เราพาชม ส่วนด้านนอกก่อนนะทุกคนก่อนที่เข้าไป พระเจดีย์ข้างใน ชมด้านนอกก่อนด้านนอกก็คนเยอะนะเขามาถ่ายรูปกัน ข้างในยิ่งจะเยอะกว่าด้านนอกอีกแต่ว่า ชมวิวด้านนอกก่อน
นี่ก็เป็นด้านนอกเนาะบ่ศูนย์เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ
ตรงนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะทุกคนเข้ามานั่งแล้วก็ มาถ่ายรูปกันแบบนี้
เชียร์แม่สาวพี่น้อง
สวยมากเลย ใส่ชุดไทย
งามเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันมี
ตรงนี้ก็จะมี
หญ้า
นักท่องเที่ยวนะทุกคนมากราบไหว้
เพิ่นปลูกหญ้าสีเขียวรอบๆเลยเนาะพี่น้อง
ตรงนี้เป็นยักษ์วัดแจ้งนะทุกคน
เพิ่นเอิ้นว่าต้นอิหยังนะพี่น้องต้นอันนี้เนาะ ต้นแบบ มันสิว่า
โอ้ทุกคน นักท่องเที่ยวเยอะจริง
มันเป็นหญ้าแล้วก็มีอันนี้เนาะ
ๆรังใดมาไม่ขาดสายนะ เสียดายวันนี้ ท้องฟ้าไม่แจ่มใสนะทุกคนถ้าแจ่มใสนี่จะสวยมากกว่านี้อีก ไปทุกคนเอาเป็นว่าเราเข้าไป
อันนี้เห็นเด้
ด้านในพระเจดีย์กันดีกว่านะ
ต้นอันนี้เนาะ ต้นอันนี้พี่ FC ท่านใดรู้บอกสาวบุปผาแหน่เด้อพี่น้องเนาะ มันคือต้นอิหยังเนาะทางฝั่งลาวเราคือบ่ค่อยเห็นมีเนาะ <laughs> ผู้นอนก็มีพี่น้องนอนป่าหญ้าเนาะแล้วก็นั่งปิกนิก
โอ้โหนักท่องเที่ยวพี่น้อง
นั่งเล่น
สุดมากเลยวันนี้ อากาศก็ไม่ค่อยร้อนด้วยทุกคนฝนจะตกนะ
ปิกนิกมันแม่นบ่พี่น้อง
เขาเลยแบบ อยู่กันแบบ สนุกสนานเลย
สาวบุปผาก็ขออนุญาตหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เว้าแทรกบ่าวศูนย์เพิ่นเนาะ ก็มีครูบานำพี่น้องที่มาเที่ยวเนาะมื้อนี้นักท่องเที่ยวก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ หลายหลาย ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ บรรยากาศแบบน่าเที่ยวมากๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ ขนาดทางนอกยังสวยงามขนาดนี้แล้วข้างในจะสวยงามขนาดไหน
ไปเข้าไปข้างในกันดีกว่าทุกคน
นี่ บ่าวซูนพาเข้าไปทางในเนาะพี่น้องเนาะ เป็นธาตุสูงๆเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เห็นอีกแล้วต้นอันนี้นะพี่น้อง แต่ผู้พาบ่รู้ว่ามันคือต้นหยังเนาะ
โอ้โหคนเยอะมาก
รู้แต่ว่าต้นไม้ตกแต่งเนาะแต่ว่าบ่รู้ชื่อเนาะพี่น้อง เข้ามาทางในแฮ่งงาม
โอ้ลมแรง
คือในหนังเลยนะพี่น้องเนาะ แม่นบ่พี่น้อง
คนเยอะจริงๆทุกคน เต็มทุกซอกทุกมุม สุดมากเลย ว้าวทุกคนลมก็ฝนก็จะตกแล้วทุกคน น่าเสียดายจริงๆ โอ้ลมแรงมากไม่รู้ว่าลมจะเข้าไมค์หรือเปล่านะทุกคนแต่ศูนย์ ใส่ฟองกันลมอยู่นะ
โอ้ พี่น้องงามแฮงอีหลีเนาะ คืออยู่ในหนังเลยพี่น้องเนาะ หนังคืออยู่ในหนังกระสือแม่นบ่พี่น้องเนาะ FC เนาะ งามจังเลย อยากไปเที่ยวเด้พี่น้องเนาะเสียดายสาวบุปผายังไปบ่ได้พี่น้องเนาะเพราะว่า อาการป่วยเนาะ แล้วก็บ่มีมันนี่พร้อมพี่น้อง <laughs> ก็เลย อดไปก่อนรอให้หายป่วยได้เงินเนาะไปเที่ยวแน่นอนเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้แต่ฝันไปก่อน เสียงก็เสียงแหบไปหนึ่งนะพี่น้องเนาะ หลายเด้อหาก็หายป่วยพี่น้อง หาก็ไข้แน่เนาะ ซึ่งเฮือนสาวบุปผามื้อนี้ก็อามาเนาะพี่น้องเนาะก็สิมีเสียงเพิ่น คุยกันมีเสียงรบกวนหน่อยหนึ่งขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องสำหรับเสียงรบกวนเนาะ เพิ่นอยู่จังหวัดใดเนาะนี่เนาะพี่น้องเนาะ ต้องขออภัยเนาะสาวบุปผาก็บ่ค่อยมีข้อมูลปานใดพี่น้องเนาะ เห็นงามแล้วก็เลยแบบอยากมาแชร์ให้พี่น้องได้รับชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มา reaction ได้พี่น้องมารับชมพร้อมๆกันเนาะ วัดอรุณเนาะ สำหรับพี่ FC ท่านใดที่ อยู่ ใกล้หรือว่าอยู่ละแวก ที่ติดกับ วัดอรุณเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมทักทายสาวบุปผาเข้ามาเด้อพี่น้องเนาะ ผู้หญิงคนนี้ผู้สาวคนนี้เพิ่นก็แต่งชุดไทยบ่เพิ่นเอิ้นเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เป็นชุดผ้าบะชุดผ้าบีผ้าใบอิหยังเพิ่นเอิ้นเนาะพี่น้อง <laughs> สาวบุปผาก็เว้าบ่เป็นพี่น้อง ท่องเที่ยวหลายเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนหลายท่านก็จะถ่ายรูปถ่ายคลิปเนาะไว้เป็นที่ระลึกเนาะพี่น้องเนาะสำหรับยูทูบเบอร์เราก็ไปถ่ายคลิป โอ้ยอยากไปเที่ยวเด้พี่น้อง สามางามแท้เนาะ จั่งใด พี่FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องสาวลาว เชโน แหน่เด้อพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจคลิปต้นฉบับเพิ่นแหน่เด้อพี่น้อง ช่องของบ่าวศูนย์ เซโลเนาะพี่น้อง Channel เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจเพิ่นแหน่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสาวบุภาจะแปะลิงก์เอาไว้ใต้โพสต์เนาะพี่น้องเนาะ ก็สามารถเข้าไปให้กำลังใจเพิ่นได้เลย ขนาดเบิ่งในจอยังงามขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าเห็นตัวจริงหั้นนะแบบแฮ่งสิแบบว่าตื่นเต้นเนาะพี่น้องเนาะ ขนาดสาวบุภาเห็นในคลิปนี่ก็ยังแบบ ทำไมมันสวยขนาดนี้นะพี่น้องเนาะ งามแรงพี่น้อง อยากอยู่ดีมีแรงเด้ อยากไปเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ ไปท่องเที่ยวหลิ้น เก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าตอนนี้เรายังบ่หายป่วยก็ รับชมในคลิปของพี่ๆ youtuber ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาที่สาวบุภานำมา reaction เนาะ ก็แบบว่าเอาคลิปของพี่ๆของเพิ่นเนาะ ที่สาวบุภาไปขออนุญาตเพิ่นเนาะ แล้วก็นำมา reaction แล้วก็รับชมพร้อมๆกับพี่ FC เนาะพี่น้องเนาะ งามแรงอีหลีพี่น้องเนาะ แบบเป็นสถานที่เก่าแก่อิหยังประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เก่าแก่ สวยงามมากๆเลย คนแต่กี้นี่อย่าว่าบ่เก่งเด้อพี่น้องเนาะ สถานที่แบบที่เป็นสถานที่โบราณ สถานที่เก่าแก่ที่สร้างมาแต่คนรุ่นหลังๆพู้นเนาะ มีแต่แบบงามๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่แบบบ่อนงามๆ ซึ่งแต่สมัยก่อนก็ตามความคิดของสาวบุภาเนาะ ก็แบบว่าเพิ่นยังบ่มีเครื่องมือที่แบบสร้างนั่นสร้างนี่ เพิ่นก็ยังแบบสามารถสร้างได้แบบไปขนาดนี้เลย ถือว่าสุดยอดมากๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าเพิ่นอาจจะมีเครื่องมือตามยุคตามสมัยบ่เนาะ ถ้าว่าข้อมูลผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยเด้อพี่น้องเนาะ สวยงามมากๆเลย โอ้ ผู้คนก็หลั่งไหลมาเที่ยวมากมายเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นนุ่งผ้าสไบอยู่พี่น้อง บ่าวซูนเพิ่นก็พาเราดูอ้อมเลยเนาะพี่น้องเนาะ
เอาเป็นว่าคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนเอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง0 Zero Channel ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สบายดีสวัสดีครับ
สบายดีบ๊ายบายบ่าวซูน สำหรับคลิปการท่องเที่ยววัดอรุณก็ได้จบไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ หวังว่า PFC เนาะจะมีความสุขในการ รับชมคลิปreaction ของสาวบุภาเนาะสาวบุภาก็ อยากนำเสนอมากๆเลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นสถานที่ที่แบบว่าน่าท่องเที่ยวมากๆเลยเนาะเป็นสถานที่ เก่าแก่เนาะพี่น้องเนาะของประเทศไทยเนาะเป็น เขาเอิ้นว่าอิหยังเอิ้นว่าธาตุบ่เนาะพี่น้องเนาะ วัดอรุณเนาะ สวยงามมากๆเลยสาวบุภาเห็นแล้วก็หาวด่องๆพี่น้อง <laughs> หาวด่องๆอยากไปเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ยังติดอยู่ที่ตัวเอง เป็นผู้ป่วยแล้วก็ยัง don't have money เนาะพี่น้องเนาะมันก็เลยไปบ่ได้พี่น้องจั่งใดก็ฝาก PFC ทุกท่านเนาะเป็นกำลังใจให้สาวบุภาด้วยการกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เนาะแล้วก็ สนับสนุนสาวบุภาโดยการบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเพื่อให้สาวบุภามีรายได้มารักษาตนเองປິ່นปัวตนเองและ จุนเจือครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สาวบุภาก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนและขอขอบคุณพี่ๆ FC เบิดทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปของสาวลาวและบ่ข้ามโฆษณาเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ขอตัวอำลาไปก่อนสบายดีสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย